อร่อยไหม คิวสวัสดีเพื่อนหน่อยคิว
สวัสดีค่ะ
มาร้านอะไร
มาร้านกาแฟ
แฟร์บ้านแพะ
แพะเพชรไปหมดเลย
บาย
แพะที่มีเขาอ่านวิโอ อ่านวิโอ สวัสดีวันนี้พี่คิวอยู่ร้านกาแฟ
โอ้โหบรรยากาศสวยงามด้วยดิ
บรรยากาศดีวันนี้คิวอยู่ข้างนอก
อร่อยไหม โอ้โหเห็นแพะไหม คุณมีห่านด้วย
ห่านด้วย ห่านนั้นจะเพื่อนเป็นคนจะพาเพื่อนกลัวไหมเพื่อนกลัว ไม่คิวพาไป
เดี๋ยวจับด้วยจับด้วย
ไม่เพื่อนจับ
จับด้วย
ค่อยค่อย แบบนี้นะเพื่อนเพื่อนให้เดินเป็นแบบนี้ เพื่อนเพื่อนเขา แบบนี้
โอ้มีม้านั่งด้วยเหรอ
ไหน
โอ้โห พาเพื่อนไปเลยไปดูอะไรครับ
ไปดูม้า ไปดูเด็ก
โอ้มีอะไรด้วยเนี่ย พี่คิวหันหน้ามา
ให้ดู
มีอะไรบ้างอ่ะ ไป
ทำไมไม่มันไม่กระโดด
เนี่ยไปนู่นบ้านแพะบ้านแพะดูบ้านแพะ โอ้บ้านแพะ บ้านแพะ เห็นบ้านแพะไหมน่ะข้างบนหน่อยมองข้างบนน่ะ
มานั่งพักก่อน
โอ้โหบรรยากาศชมทุ่งสวยไหม
สวย
โอ้โห
มีคุณย่าเขียวสกี
โอ้เลย โอ้โห อ่ะยิ้มให้เพื่อนๆหน่อย พี่คิวก็นั่งพักใช่ไหม โอ้โห
ยังไม่ไหวบรรยากาศดีเลยวันนี้ฝนก็ตกริม
มา ดูโอ้
ถ้าเปิด บ้านไหนก็มีนกยูง
ยังไงนกยุง
ไหน
นั่นไง
เห็นไหมอากาศดีแล้วก็มีนก
เพื่อนดูโอ้ยคิวอยู่กับกวาง นี่โอ้ยบายบายกวางไง พาเพื่อนดูหน่อย เห็นไหมคิวเห็นไหม
ทำไมมัน ว้าว ว้าว
เอาหันมายิ้มให้เพื่อนๆหน่อย เคียว ไป